สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ ไปเที่ยวสถานที่หลายที่เลยค่ะ คุณครูอยากทราบจังเลยค่ะ ว่านักเรียนรู้จักสถานที่ที่คุณครูพาไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่แรกค่ะ ที่นี่คือที่ไหนคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ที่นี่คือที่โรงเรียน เป็นที่ที่เรามาเรียนหนังสือใช่ไหมคะ ไปที่ต่อมาเลยค่ะ ที่นี่คือที่ไหนเอ่ย มีสัญลักษณ์เป็นรูปเครื่องหมายบวกด้วยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ที่นี่ก็คือที่โรงพยาบาล เอาไว้รักษาเวลาที่เราเจ็บป่วยใช่ไหมคะ สถานที่ต่อมาค่ะ มีสินค้ามากมายเลย มีบันไดเลื่อนด้วย เด็กๆเคยไปกันหรือเปล่าเอ่ย ที่นี่คือที่ไหนนะ ถูกต้องแล้วค่ะ ที่นี่ก็คือห้างสรรพสินค้านั่นเองค่ะ เป็นแหล่งรวมสินค้าไว้สำหรับให้เราไปซื้อของใช่ไหมคะ สถานที่ต่อมาค่ะ ที่นี่คือที่ไหนนะ มีตำรวจยืนอยู่ด้วยค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ที่นี่ก็คือสถานีตำรวจค่ะ เป็นที่สำหรับให้ประชาชนไปขอความช่วยเหลือเวลาที่เกิดความเดือดร้อนนั่นเองค่ะ สถานที่ต่อมาค่ะเด็กๆ มีตู้ไปรษณีย์อยู่ด้านหน้าด้วยนะ ที่นี่เรียกว่าที่ไหนเด็กๆทราบไหมคะ สถานที่นี้นะคะ เรียกว่าที่ทำการไปรษณีย์ค่ะเด็กๆ เป็นที่สำหรับใช้รับส่งจดหมาย หรือว่ารับส่งพัสดุต่างๆนะคะ โดยผู้ที่ทำหน้าที่ส่งจดหมาย เราจะเรียกว่าบุรุษไปรษณีย์นั่นเองค่ะเด็กๆ คุณครูพานักเรียนไปเที่ยวสถานที่หลายที่เลยใช่ไหมคะ เด็กๆทราบไหมเอ่ย ว่าสถานที่เหล่านี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนคะ สถานที่เหล่านี้ตั้งอยู่บริเวณชุมชนที่เราอาศัยอยู่ค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าชุมชนคืออะไร ชุมชนก็คือบริเวณที่มีคนอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม หรือมีครอบครัวหลายๆ ครอบครัวอาศัยอยู่รวมกันค่ะเด็กๆ โดยแต่ละชุมชนก็จะมีกฎระเบียบในการอยู่ร่วมกันด้วยนะคะ นักเรียนและครอบครัวในฐานะที่เป็นสมาชิกของชุมชน ควรปฏิบัติตนดังต่อไปนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนค่ะ ได้แก่ การปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ เช่น นักเรียนข้ามถนนที่ทางม้าลาย หรือขับขี่โดยดูสัญญาณไฟจราจร ไม่ฝ่าไฟแดง และสวมหมวกนิรภัยเวลานั่งรถมอเตอร์ไซค์หรือขี่จักรยานนะคะ การปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อต่อมานะคะ ก็คือการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมค่ะ เช่น การเข้าวัดทำบุญนะคะ หรือการปฏิบัติกิจกรรมและพิธีกรรมของแต่ละศาสนาค่ะ การปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนนะคะ จะช่วยให้ชุมชนเกิดความสงบเรียบร้อย และไม่เกิดความวุ่นวายนั่นเองค่ะเด็กๆ การปฏิบัติตนในชุมชนข้อต่อมานะคะ ก็คือการช่วยเหลือกิจกรรมในชุมชนค่ะ เช่น การอุดหนุนสินค้าที่ผลิตในชุมชนค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนในชุมชนมีรายได้ที่มั่นคงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือการรวมกลุ่มทำประโยชน์เพื่อพัฒนาชุมชนค่ะ หรือที่เราเคยได้ยินก็คือการทำจิตอาสานะคะ เช่น การเก็บขยะ การบริจาคสิ่งของ เพื่อช่วยเหลือคนในชุมชนที่กำลังเดือดร้อนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดค่ะ เพราะว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากเลยใช่ไหมคะทำให้เสียทั้งทรัพย์สิน บางคนถึงกับเสียชีวิตเลยนะคะเด็กๆ ดังนั้นเราควรจะรณรงค์ไม่ให้คนในชุมชน ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะเด็กๆ การช่วยเหลือกิจกรรมในชุมชน จะทำให้ชุมชนของเราเกิดการพัฒนาและเกิดความเจริญก้าวหน้าค่ะ การปฏิบัติตนในชุมชนข้อต่อมานะคะ ก็คือการรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสาธารณสมบัติคืออะไร สาธารณสมบัติก็คือสมบัติที่เป็นของสาธารณะค่ะ หรือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนรวมของประชาชนค่ะ เช่น ถนน ลำคลอง ไฟฟ้า สถานที่สาธารณะต่างๆ ที่ทุกคนในชุมชนสามารถใช้ร่วมกันได้ค่ะเด็กๆ เราสามารถช่วยกันรักษาสาธารณสมบัติได้ดังนี้ค่ะ ไม่ทิ้งขยะลงบนพื้นค่ะ เพราะการทิ้งขยะลงบนพื้นจะทำให้พื้นสกปรกและอาจส่งกลิ่นเน่าเหม็นได้นะคะ เด็กๆควรทิ้งขยะลงในถังขยะ หรือบริเวณที่ชุมชนได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ค่ะ ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำเน่าเสีย แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่วเลยค่ะเด็กๆ ไม่ตัดหรือทำลายต้นไม้ในชุมชนนะคะ แต่เราควรจะช่วยกันปลูกต้นไม้ เพื่อให้ชุมชนของเราร่มรื่นน่าอยู่ดีกว่าค่ะเด็กๆ การรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนนะคะ จะทำให้ชุมชนมีสาธารณสมบัติต่างๆใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ทุกคนในชุมชนนั่นเองค่ะ นักเรียนและครอบครัว ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ซึ่งในชุมชนก็มีครอบครัวอื่นๆอาศัยอยู่ร่วมกันด้วย ดังนั้นจึงควรปฏิบัติตามกฎระเบียบในชุมชน ช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆของชุมชน และช่วยดูแลสาธารณสมบัติในชุมชน เพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และทำให้ชุมชนเจริญก้าวหน้านะคะ และที่สำคัญ อย่าลืมสร้างมิตรไมตรีต่อคนในชุมชน และช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ หากคนในชุมชนมีความรักใคร่สามัคคีกัน ไม่ว่าเจอเหตุการณ์ใดๆ ก็จะสามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้แล้ว คุณครูขอมอบหมายงานให้เด็กๆนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า 34 และ 35 อย่าลืมถ่ายหน้าหนังสือส่งให้คุณครูด้วยนะคะ ส่วนแบบทดสอบในหนังสือหน้า 38 และ 39 นักเรียนไม่ต้องทำลงในหนังสือค่ะ แต่ให้ทำลงในแบบทดสอบออนไลน์ ที่คุณครูได้ส่งเอาไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเด็กๆทุกคนมากเลยนะคะที่ตั้งใจเรียน ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ